เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet นะครับแล้วเราจะมาทำภารกิจกันที่บ่อไคจิโนรินะครับผมภารกิจอะไรสักอย่างนะครับชื่อภารกิจ Clean on the Deck รับภารกิจกันเขาบอกให้เราค้นหาผู้ดูแลอะไรสักอย่างในตอนกลางวันนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเขาให้เราไปรับคำแนะนำที่นั่นนะครับเขาจะสอนให้เราละมั้งโอเคเข้ามาในบ่อครับผมรับภารกิจเรียบร้อย เสร็จปุ๊บเนี่ย เหมือนเขาบอกว่าจะมี NPC เนาะน่าจะคนนี้ครับ NPC น่าจะคนนี้ อ่ะเดินมาถึงคนนี้ก็ภารกิจอันแรกก็เสร็จไปเลยนะครับติ้งเลยเสร็จปุ๊บแล้วให้ทำอะไรต่ออ๋อกดที่ NPC คนนี้ตาลุงคนนี้นะครับลุงแกมีชื่อไหมเนี่ยกดปั๊บเข้าไป ภารกิจก็เสร็จนะครับอันแรกก็แค่ไปรับภารกิจที่แกเฉยๆเนาะแล้วต่อมาก็จะมีภารกิจเด้งขึ้นมานะครับเพื่อทำให้ภาพตรงนี้มันแตกจังวะดูดิ New Mission นะครับเป็นเมียวอะไรอะ MEOW-TENANCE อะไรสักอย่างนะครับรับภารกิจไปรางวัลจะเป็นนี่ Trophy Squid Jig นะครับเป็นกุ้งสวยนะ ไอ้เชี่ยภาพแตกจังวะเกมมาเพิ่งลงใน mobile นะครับดูภาพประกอบต่างๆแม่งแตกจังโอเครับภารกิจไปเดี๋ยวไปดูเงื่อนไขภารกิจข้างในดีกว่าครับตรงนี้มันมองไม่ค่อยเห็นลำบากลำบนแท้โอเคเขาให้ตก Japanese jack mackerel นะครับ from the shore เฮ้ย from the shore คืออะไร the shore คืออะไรอะแล้วก็ Japanese anchovy แล้วก็รอแล้วเขาบอกให้รอจนถึงวันถัดไปแล้วจะมีอุปกรณ์มาส่งแล้วก็รับอุปกรณ์อะไรไม่รู้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปตกไอ้นี่ก่อนแล้วกันเป็น Japanese jack mackerel นะครับกับ Japanese anchovy นะครับรับภารกิจแล้วโอเคนะครับเราเซตคันหน้าดินมาแล้วนะเราจะลองตกแอนโชวีดูนะครับโอ้ทำไม texture ข้างล่างมันแตกขนาดนี้อ่ะโอ้ดินน้ำมันมากปรับกราฟิกสุดแล้วนะเนี่ยอย่าไปมองพื้นนะผมอย่าไปมองพื้นพื้นมันโคตรดินน้ำมันเลยโอเคเราจัดเซตหน้าดินมาแล้วครับผมเหยื่อเราจะใช้เป็น sea worm นะครับผม sea worm เป็นหนอนทะเลนะครับส่วนตัวเบ็ดเราจะใช้เป็นตัวเบ็ดตัวเล็กนะผมใช้เบ็ดเบอร์6ป้าเมื่อกี้คันอื่นน่าจะเป็นเบอร์6เหยื่อใช้เป็น sea worm นะครับตัวเบ็ดเป็นตัวเล็กเบอร์6นะครับน่าจะแถวๆนี้แหละลองดูลองดูลองดูก่อนอุ้ยตีไปไหนวะนะตีไกลแท้ อันนี้คือ trophy Japanese jack mackerel นะครับตัวแรกได้มาแล้วไปตกอย่างละกี่ตัวจำไม่ได้ละตกอย่างละกี่ตัวอ๋ออย่างละ5ตัวเองและอีกอันหนึ่งก็เป็นแอนโชวีนะครับ ภารกิจขึ้นเหมือนกันนะ ตัวเล็กมากตะกั่วผมก็200กรัมแล้วอะ ปลาไม่ถึง200กรัมแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหปลาแค่ขีดเดียวเองไม่ถึง200กรัมเลยทุกคนดูตะกั่วดูตะกั่วกับตัวปลาเด้ดูตะกั่วกับตัวปลาเด้มันเริ่มเลย เอาแอนโชวีก็กินตรงนี้ด้วยเหมือนกันว่ะ อุ้ยแอนโชวีตัวไม่ถึงขีดทุกคน 0.074 อ่ะไม่ถึงขีดอ่ะแม่เจ้าตัวเล็กมากอย่าบอกนะนี่ก็แอนโชวีเหรออ่ะ mackerel น่าจะครบแล้วปะอ่ะ mackerel ครบแล้วครับเหลือแต่แอนโชวีอีก ได้มาแล้วนะครับ Japanese Anchovy ตัวสุดท้ายนะครับมันจะกินเบิ้ลอยู่นะครับนี่ขนาดผมใช้ตัวเบ็ดเบอร์ 16 นะครับ Jack Mackerel กินเพียบเลยทุกคนเก็บเบ็ดเลยแล้วกันครับแล้วก็เขาบอกว่าเขาให้เรารอนะครับจนถึงวันถัดไปแล้วจะมีของอะไรสักอย่างมาส่งนะครับเดี๋ยวเราจะข้ามวันไปเลยเนาะเดี๋ยวเก็บเบ็ดหมดก่อนเราข้ามวันไปเลยแล้วก็ค่อยไปน่าจะต้องไปหาตะลุงอีกรอบนึงนะครับตะลุงคนเลี้ยงแมวเดี๋ยวลองข้ามวันไปเลยครับ1วัน ภารกิจเสร็จนะครับข้ามวัน1วันแล้วก็ เอาได้ mark ด้วย3 mark ได้เหรียญทองด้วยตามปกติอันนี้แล้วก็เดินไปหาลุงอีกรอบนึงนะครับ ก็น่าจะเสร็จนะครับผมไม่รู้ว่ามีอะไรต่ออีกไหมถ้ามีอะไรต่อเดี๋ยวเราจะเอาไว้คลิปหน้านะครับนี่ตาลุงคนหน้าตาไม่เหมาะกับการเป็นเจ้าของเขาเรียกอะไรอะเจ้าของฟาร์มเช่าแมว เสร็จแล้วเสร็จปุ๊บเราจะได้navigation นะครับแล้วก็ยังมีต่ออีกนะครับไม่ต่อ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 อันนี้คือรางวัลภารกิจเนี่ย โอเคอันที่ต่อก็คืออันนี้นะครับ new mission อันนี้เดี๋ยวเราจะไว้คลิปหน้านะครับผมอันนี้โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีทุกคนครับ
This is not a Christmas. This is not a Christmas.